ต้องมีอ่ะเออต้องมีและคนคนนั้นก็คือเราเนี่ยแหละเป็นคนไปชนเขาเอ้ยอย่านะโอ้อันนี้เราเป็นคนทำอันนี้เราเป็นคนทำฝีมือเราเลย เราได้ไหมโอ้ยเราฉกได้ครับ headshot ฉกแบบส่วนทางกันพอดี ว้ายของกินว้ายของกินว้ายเต็มไปหมดเลยของกินเต็มเลย ว้ายว้ายได้กินต่อเนื่อง อร่อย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 กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ว้ายระวังค่ะพี่โว้ยพี่ไม่ระวังอะเป็นยังไงล่ะโดนพี่ไม่ระวังอะครับมาชนต้นคอหนูทำไม อุ้ยพี่ไทยประเทศไทยว้ายประเทศไทยจะตุยอะยังไงยังไงโอ้โหช็อตนี้ประเทศไทยดอ well done เลยอุ้ยประเทศไทยโหดมากเมื่อกี้ เราเป็นพันธมิตรกันใช่หรือไม่บอกทีถ้าเป็นพันธมิตรกันให้ส่ายหัวสิบที